พอดีว่าวันก่อนไปชั่งน้ำหนักมาค่ะน้ำหนักโมขึ้นมาสามโลมันเป็นไปได้ยังไง นี่ก็คือตกใจแบบแรงค่ะโมกินเยอะเหรอเนี่ยโอ้โหขึ้นมาตั้งสามกิโลแน่รับไม่ได้พอกลับมาก็มาถ่ายโทรศัพท์เล่นค่ะเห็นหุ่นพี่เจนนี่โอ้โหผอมมากบอกเลยว่าคนนี้แหละหุ่นในฝันของโมค่ะแล้วโมก็เห็นพี่เขาเนี่ยชอบกินโปรตีนตัวนี้ตลอดเลยอย่างนี้ก็ต้องไปตามสิคะทำการสั่งออนไลน์เลยค่ะแล้ววันพรุ่งนี้เขาก็มาส่งเร็วมากนี่ไงมาแล้ว Mana Prolean เนี่ยเขาเป็นโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยเขาช่วยเรื่องสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ lean ไขมันค่ะแล้วที่สำคัญเขาก็จะช่วยเรื่องการเผาผลาญอีกด้วยนะแต่รสชาติที่ฟินมากที่สุดก็คือสองรสนี้เลยค่ะอันที่โมกินเนี่ยเป็นรสชาติใหม่นมกล้วยหอมเกาหลีค่ะอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากเหมือนกินนมเล่นๆเลยเนี่ยกินไปก็หอมกลิ่นกล้วยเกาหลีไปและเราก็มาต่อกับวันที่สองค่ะอันนี้เป็นมัทฉะลาเต้ญี่ปุ่นนะคะคือบอกเลยว่ารสชาติเนี่ย original แท้ๆเลยคือโมโคตรชอบเลยแถมรสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วยค่ะกินง่ายดื่มง่ายสุดๆไปเลยพอมาถึงวันที่สามโมก็ไปซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาเลยค่ะมาค่ะโมก็จะชั่งให้ทุกคนดูแบบสดๆไปเลยเฮ้ยทุกคนน้ำหนักโมเหลือสี่สิบกว่าๆมันเวอร์มากอะป๊าดอย่างเจ๋งน้ำหนักลงภายในสามวันอย่างผอมอย่างเพรียวเลยก็นึกว่าพี่เจนนี่ใครไม่เชื่อว่าภายในสามวันเนี่ยมันลดได้จริงๆก็ลองไปตามดูสิคะเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง